Secret of Flowers ตอน Iris ดอก Iris ดอกไม้กลีบบอบบางที่มากับสายฝน แข็งแรง คงทน และสง่างาม ชอบอากาศหนาวเย็น มีกลิ่นหอมละเมียดละไม รักที่ต้องการหวนคืน มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บลูเบล หญิงสาวร่างบางวัย ยี่สิบหก ปี กำลังขมักเขม้นอยู่ในครัวของแฟนหนุ่ม พร้อมกับตำราอาหารในมือ เธอเป็นคนที่ไม่ถนัดด้านงานครัวหรือการทำอาหารสักเท่าไหร่นัก น้อยครั้งที่เธอจะเข้าครัวมาทำอาหารง่ายๆอย่างมาม่าหรือไข่เจียวบ้างบางครั้ง แต่วันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันเกิดของมาวิน แฟนหนุ่มที่คบหากันมาสามปีย่างเข้าปีที่สี่ และในวันเกิดของเขาปีนี้ เธอก็อยากจะลงมือทำอาหารมื้อพิเศษให้กับเขา เป็นการเซอร์ไพรส์ในวันเกิด แม้มันจะเก้ๆกังๆกับการทำครัวไปบ้าง แต่ว่าเธอก็พยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้อาหารในมื้อนี้ออกมาดีอย่างที่เธอตั้งใจไว้ เอาล่ะ เบคอนกับแฮมหั่นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็นำไข่ไก่มาแยก ใช้ไข่แดงอย่างเดียวสามฟอง และไข่ทั้งใบอีกหนึ่งฟอง เสียงใสพูดกับตัวเองและหันไปอ่านตำราในโทรศัพท์ ก่อนจะหยิบเอาไข่ไก่ที่ซื้อมามาทำตามขั้นตอน เธอทำไปอย่างช้าๆและละเมียดละไมเพื่อให้มันออกมาดีที่สุด เมนูที่เธอจะทำในวันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า เมนูที่อาจจะดูง่ายๆไม่ใช่อาหารจานหรู แต่ว่ามันคือเมนูที่แฟนของเธอชอบมากที่สุด จนเวลาผ่านไปราวๆหนึ่งชั่วโมง อาหารที่บลูเบลตั้งใจทำก็ทำออกมาได้สำเร็จตามสูตรทุกอย่าง และหน้าตาของมันก็ดูดีไม่แพ้ในร้านอาหารที่เธอเคยไปกินมาเลย หวังว่าแฟนของเธอจะชอบกับของขวัญวันเกิดจานนี้ที่เธอทำให้ บลูเบลวางจานอาหารสองจานลงบนโต๊ะกินข้าวและครอบเอาไว้ด้วยฝาชีเก็บอุณหภูมิ เพื่อรักษาอุณหภูมิของอาหาร เธอมองดูนาฬิกาข้อมือที่บ่งบอกเวลาหกโมงเย็นกว่าๆ ก่อนจะกดโทรศัพท์โทรหาคนรัก ซึ่งเป็นคนสำคัญในวันนี้ที่จะขาดไปไม่ได้เลย วินคะ คุณอยู่ไหนแล้ว บลูเบลเอ่ยถาม ชายคนรักเลิกงานห้าโมงครึ่ง คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะมาถึงคอนโด ผมยังอยู่ที่ทำงานกำลังจะกลับ เบลมีอะไรหรือเปล่า เบลรออยู่ที่คอนโดของคุณนะคะ คิดว่าคุณใกล้จะมาถึงแล้วซะอีก พอดีมีงานต้องเคลียร์นิดหน่อยน่ะ จริงๆคุณน่าจะโทรมาหาผมก่อนนะ จะได้ไม่ต้องรอเก้อ ไม่เป็นไรค่ะ รีบกลับมานะคะ เบลรออยู่ หญิงสาวบอกและวางสายไป เธออมยิ้มเล็กน้อยเมื่อมองที่จานอาหาร ก่อนจะเดินไปนั่งที่โซฟา บลูเบลกดเปิดทีวีดูเพื่อฆ่าเวลาระหว่างที่รอคนรัก รอให้เขากลับมาจะได้กินข้าวและมาฉลองวันเกิดด้วยกัน การรอคอยที่มาพร้อมกับความง่วง ทำให้หญิงสาวเผลอหลับอยู่บนโซฟา รู้ตัวอีกทีคนเป็นเจ้าของห้องก็กลับมาแล้ว เวลาในตอนนี้ก็ปาเข้าไปเกือบสามทุ่ม ทำไมเขาเพิ่งกลับมาป่านนี้กัน เบล ผมคิดว่าคุณกลับไปแล้วซะอีก ชายหนุ่มว่าเมื่อเห็นหญิงคนรักงัวเงียตื่นขึ้นมา ก็เบลบอกแล้วไงคะว่าเบลจะรอ ทำไมวินกลับมาถึงช้าจังคะ พอดีผมมีงานด่วนเข้ามาน่ะ เลยต้องอยู่เคลียร์ต่ออีก แล้วคุณกินอะไรมาหรือยัง เบลทำเมนูโปรดให้คุณ ตอนนี้คงจะเย็นหมดแล้ว เดี๋ยวเบลเอาไปอุ่นให้ค่ะ ร่างบางบอกก่อนจะเดินไปที่โต๊ะอาหาร เธอยกจานอาหารมาถือไว้หมายจะเอามันเข้าไมโครเวฟ แต่อีกคนก็ห้ามไว้ก่อน ไม่เป็นไร พอดีผมกินตอนทำงานแล้วน่ะ เขาว่าทำเอาคนที่ตั้งใจทำเมนูนี้หน้าเจือนลงเล็กน้อย ทานมาแล้วเหรอคะ อืม ขอโทษทีนะ ว่าแต่คิดยังไงเบลถึงทำกับข้าวให้ผมล่ะ นี่คุณจำไม่ได้เหรอคะว่าวันนี้วันอะไร วันนี้เหรอ เออ ชายหนุ่มอ้ำอึ้ง คิดไม่ออกว่าวันอะไร วันครบรอบ วันที่เจอกันครั้งแรก วันที่ขอเธอเป็นแฟน หรือวันอะไรกัน วันนี้วันเกิดคุณไงคะวิน เบลว่าคุณทำงานเยอะเกินไปแล้วนะ คุณลืมแม้กระทั่งวันเกิดตัวเอง บลูเบลว่า นึกเป็นห่วงคนรักที่ดูจะหักโหมงานหนัก พอได้เลื่อนตำแหน่งเขาก็เหมือนจะทุ่มเทเวลาให้กับงานจนละเลยเรื่องอื่นไป อ๋อ ผมนี่จำไม่ได้เลยจริงๆ ชายหนุ่มกุมหัว เขาลืมวันเกิดตัวเองได้ยังไงกัน เบลทำเมนูโปรดให้คุณเป็นของขวัญวันเกิด แต่ว่าคุณคงไม่ได้กินแล้วสินะคะ เดี๋ยวเบลเก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นให้คุณแล้วกันค่ะ บลูเบลว่าน้ำเสียงน้อยใจ ก่อนจะตักอาหารในจานลงกล่องแทน วันพิเศษที่เธอตั้งใจทำอาหารมาเป็นของขวัญให้กับผม แต่ผมกลับปล่อยให้เธอรออยู่หลายชั่วโมง แถมผมยังทำให้เธอไม่ได้กินข้าวเย็นอีก ผมนี่ใช้ไม่ได้เอาซะเลย มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วินคะ สายแล้วตื่นได้แล้วค่ะ เสียงใสที่คุ้นเคยเอ่ยเรียกคนที่นอนหลับไหลเป็นตาย พลางเขย่าร่างของชายหนุ่มให้ตื่นขึ้นจากนิทรา คนที่โดนรบกวนขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆลืมตาตื่นด้วยความรำคาญ เบล ทำไมมาหาผมแต่เช้าเลย คนที่เพิ่งตื่นนอนเอ่ยทักทาย ไม่ได้ดูเวลาเลยว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้ว เช้าเหรอคะ นี่มันจะเที่ยงแล้วนะวิน ร่างบางว่าพลางยื่นหน้าจอมือถือให้อีกคนได้ดูเวลา อ้าวเหรอ คงเพราะผมทำงานเหนื่อยมาหลายวันติดกันน่ะ พอวันหยุดร่างกายมันเลยอยากพักผ่อน คนถูกปลุกว่าพลางลุกขึ้นนั่ง งั้นวินไปอาบน้ำเถอะค่ะ หิวหรือเปล่าเดี๋ยวเบลสั่งอาหารให้ อืม ฝากคุณสั่งให้ผมด้วยแล้วกัน เขาว่า และลุกออกจากเตียงเดินผ่านหญิงสาวเข้าไปในห้องน้ำ มาวินเดินออกมาจากห้องนอนหลังจากอาบน้ำเสร็จ เขามองแฟนสาวที่กำลังจัดข้าวใส่จานให้เขาด้วยรอยยิ้มพอใจ เพราะบลูเบลน่ารักและดูแลเอาใจเขาดีแบบนี้ เขาถึงได้คบกับเธอได้นานกว่าผู้หญิงคนไหนๆ ยิ้มอะไรคะ คนที่หันมาเจอรอยยิ้มของแฟนหนุ่มเอ่ยถาม เปล่า เขาตอบพลางเลื่อนเก้าอี้ออกมานั่ง แต่ก็ยังยิ้มอยู่ดี เบลไม่เชื่อหรอกค่ะ แต่ก็ช่างเถอะ เบลไม่อยากรู้แล้ว บลูเบลว่าและถือจานข้าวมาเสิร์ฟให้ชายคนรัก ขอบคุณครับ แล้วนี่เบลไม่กินกับผมเหรอ มาวินบอกกับแฟนสาวก่อนจะเอ่ยถามเธอเมื่อเห็นว่ามีข้าวแค่เพียงจานเดียว ไม่ค่ะ วินกินเถอะ เบลว่าจะเก็บกวาดห้องให้คุณสักหน่อยน่ะ รู้สึกมันจะเริ่มรกอีกแล้ว เสียงใสบอกด้วยรอยยิ้ม เธอหันมองไปรอบๆห้องที่เหมือนไม่ได้เก็บกวาดมาหลายอาทิตย์ ทั้งๆที่เธอเพิ่งจะมาเก็บห้องให้เขาเมื่อ สามสี่ วันก่อน สงสัยมาวินคงจะยุ่งกับงานมากจริงๆ เลยไม่มีเวลาได้ทำความสะอาดห้องเลย ไม่เป็นไรหรอก ผมเกรงใจคุณ วันนี้ผมหยุด เดี๋ยวผมทำเอง มาวินแย้งขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ เบลเต็มใจทำให้วิน เบลเป็นแฟนวินนะ เบลก็ต้องดูแลวินสิคะ ครับ งั้นก็ขอรบกวนคุณด้วยนะที่รัก มาวินบอกกับแฟนสาวด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อบอกแล้วแต่เธอดึงดันจะทำให้ได้ เขาก็คงต้องปล่อยให้เธอทำ บลูเบล ผู้หญิงที่น่ารักของผม เธอน่ารักและดูแลผมอย่างดีแบบนี้มาเสมอ ทั้งๆที่ผมเป็นผู้ชาย แต่ผมกลับดูแลเธอได้ไม่ดีพอ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสียงจากจอทีวีดังขึ้นพร้อมๆกับภาพบนจอที่กำลังฉายรายการการท่องเที่ยวในประเทศ บลูเบลนั่งดูมันอย่างสนอกสนใจ แต่ว่าอีกคนที่กำลังนอนหนุนตักเธอกลับฟังผ่านหูซ้ายทะลุหูขวา เพราะเขาสนใจเกมในมือถือที่เขากำลังเล่นมากกว่า ภาพของหาดทรายสวยๆและบรรยากาศดีๆที่ทางรายการได้นำเสนอ ทำให้คนที่ได้ดูมันรู้สึกอยากจะออกไปเที่ยวสถานที่แบบนั้นบ้าง เพราะนี่ก็นานมากแล้วที่เธอกับมาวินไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน วินคะ คุณดูสิน้ำทะเลสวยมากเลย เบลอยากไปจัง เราไปเที่ยวกันไหมคะ เสียงใสว่าพลางสะกิดชายหนุ่มให้ดูที่จอทีวี มาวินละสายตาออกจากเกมแล้วหันไปมองตามที่แฟนสาวบอก เขาพยักหน้าให้กับเธอ อืม ได้สิ เขาตอบตกลงในทันทีโดยไม่ต้องคิดมาก ทำให้คนที่ได้ฟังรู้สึกดีใจที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันในรอบหลายเดือน งั้นเดือนนี้มีวันหยุดยาว เราไปเที่ยวกันนะคะ ครับ มาวินตอบด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหันไปสนใจเกมในจอต่อ เวลาดำเนินไปจนถึงวันที่ใกล้จะได้ไปเที่ยวตามที่นัดกันไว้ บลูเบลรู้สึกดีใจและตื่นเต้นราวกับเด็กที่เพิ่งจะได้ไปเจอทะเลครั้งแรก ตั้งแต่วันที่มาวินตอบตกลงว่าจะไปเที่ยวกับเธอ เธอก็ทำการจองโรงแรมในทันทีเพื่อจะได้มั่นใจว่ามีที่พักรองรับแน่นอน หญิงสาวเปิดตู้เสื้อผ้าหาชุดที่คิดว่าจะใส่ไปทะเลมาเตรียมไว้ล่วงหน้า และเธอเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเธอยังไม่มีชุดว่ายน้ำสำหรับทริปเที่ยวที่จะถึงนี้ ซึ่งอีกสามวันก็ต้องเดินทางแล้ว บลูเบลตัดสินใจสั่งซื้อชุดว่ายน้ำจากทางอินเทอร์เน็ต มันมีหลายชุดเลยที่เธอชอบและอยากได้ แต่ว่าเธอต้องเลือกเพียงชุดเดียว เธอจึงส่งรูปชุดว่ายน้ำที่เธอเลือกให้กับคนรักทางแอปพลิเคชันสื่อสารชื่อดัง เพื่อให้เขาช่วยเลือกให้กับเธอ วินคะ ช่วยเบลเลือกหน่อยได้ไหม เอาชุดไหนดี ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความจากแฟนสาว คิ้วหนาขมวดหากันด้วยความสงสัยก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป เบลจะซื้อชุดว่ายน้ำเหรอ ใช่ค่ะ จะเอาไปใส่ที่ไหน คำถามที่อีกคนส่งมาทำให้บลูเบลนิ่งงันไปเล็กน้อย ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้ายมันวูบวูบและรู้สึกหวั่นใจว่าเขาจะลืมมัน ก็ใส่ไปทะเลในวันหยุดที่จะถึงนี้ไงคะ อย่าบอกนะว่าวินลืมที่เราคุยกันไว้ ครั้งนี้เป็นชายหนุ่มเองที่นิ่งงัน ใช่ เขาลืมมันไปจริงๆ เขาลืมว่าจะต้องไปเที่ยวกับเธอ และเขาก็ได้นัดหมายเรื่องงานเอาไว้หมดแล้ว วินขอโทษนะ พอดีมันมีงานด่วนเข้ามาช่วงนี้พอดีเลย วินต้องเข้ามาเคลียร์งานที่บริษัทน่ะ เรื่องที่เราไปเที่ยวกันค่อยเลื่อนไปครั้งหน้าได้ไหม บลูเบลอ่านข้อความด้วยใบหน้าเศร้าและน้อยใจ ทั้งๆที่เธอเตรียมทุกอย่างหมดแล้ว แต่สุดท้ายมันก็พังลง อืม ไม่เป็นไร มือสวยกดพิมพ์ข้อความส่งกลับไป และแม้จะบอกไปแบบนั้น แต่น้ำตาของเธอกลับไหลออกมา บลูเบลคงจะเสียใจมากที่ผมลืมเรื่องที่นัดกับเธอเอาไว้ ถึงแม้เธอจะไม่ได้พูดแต่ผมก็รู้ ทุกอย่างมันเป็นเพราะผม คำเดียวที่ผมจะพูดได้มีแค่คำว่าขอโทษ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บลูเบลสะพายกระเป๋าเดินออกมาจากออฟฟิศพร้อมกับเพื่อนร่วมงานเมื่อถึงเวลาพักเที่ยง วันนี้เธอกับเพื่อนและรุ่นพี่ที่สนิทได้นัดกันไปกินข้าวที่ร้านอร่อยที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน สามสาวพากันกึ่งเดินกึ่งวิ่งมาที่ร้านอาหารแทบขาขวิด เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่พนักงานหลายคนที่อยู่ในละแวกนี้ชอบไปกินกัน จึงจะไปช้าไม่ได้ ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันและต้องเหนื่อยไปหาร้านใหม่ เหนื่อยเป็นบ้า แต่ก็โชคดีที่ยังมีโต๊ะว่าง เพื่อนของเบลหายใจหอบและพูดขึ้นเสียงพร่า นั่นน่ะสิ เอาเอา กินน้ำกันก่อนดีกว่า รุ่นพี่ที่มาด้วยกันพูดเสริมก่อนจะเทน้ำฟรีในเหยือกลงแก้วแล้วแจกจ่ายให้กับทุกคน เบล แกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย คนเป็นเพื่อนเอ่ยถามเมื่อเห็นว่าเธอเงียบผิดปกติ แถมตอนนี้ใบหน้าของบลูเบลก็ดูซีดและมีเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้น ฉันเหนื่อย ฉันรู้สึกว่ามันเหนื่อยผิดปกติ หญิงสาวตอบน้ำเสียงเหนื่อยหอบ เธอเอามือกุมที่หน้าอกข้างซ้ายเมื่อรู้สึกแน่นและเจ็บที่หน้าอก เหมือนกับช่วงก่อนๆที่เธอเคยเป็น ไหวไหมเบล อาการดูไม่ดีเลยนะ ไปหาหมอไหม คนเป็นรุ่นพี่ที่เห็นอาการเริ่มเป็นห่วง เบล หญิงสาวพูดได้แค่สั้นๆ และหายใจหอบ มันแน่นที่อกเกินกว่าเธอจะพูดอะไรออกมาได้ ดูเบลมันไม่ไหวแล้วนะพี่ทราย พามันไปหาหมอเถอะ คนที่เห็นอาการของเพื่อนไม่รอให้คนเจ็บได้ตัดสินใจ เธอบอกกับคนเป็นรุ่นพี่ ก่อนที่ทั้งสองคนจะช่วยกันพยุงบลูเบลออกจากร้าน สุดท้ายมื้อกลางวันนี้ก็จบลงที่ไม่ได้กินข้าว แต่พากันไปที่โรงพยาบาลแทน คุณเป็นโรคหัวใจนะครับ ลิ้นหัวใจคุณรั่ว ถึงหมอจะให้ยาไป แต่ยังไงคุณก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ดีกับตัวคุณแน่ๆ แล้วถ้าฉันไม่ผ่าตัด ฉันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเหรอคะ หญิงสาวถามเสียงสั่น เรื่องนี้หมอเองก็ตอบไม่ได้ แต่ระหว่างนี้คุณต้องดูแลตัวเองให้ดี กินยาตามที่หมอสั่ง อย่าให้มีเรื่องเครียดมากระทบกระเทือนจิตใจ และอย่าทำอะไรที่มันทำให้คุณเหนื่อยเกินไป เช่นการออกกำลังกายหักโหม การยกของหนัก และเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงด้วยนะครับ ค่ะ แต่ยังไงหมอก็อยากให้คุณเข้ารับการผ่าตัด และได้รับการรักษานะครับ สิ่งที่ได้รับรู้ สิ่งที่เกิดขึ้น ทำให้บลูเบลนั่งซึมอยู่หลายชั่วโมง เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดโรคแบบนี้ขึ้นกับเธอ แล้วเธอควรจะทำยังไงต่อไปดี วินคะ คุณเลิกงานหรือยัง เบลมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ ตอนนี้เบลอยู่ที่คอนโดคุณค่ะ เสียงหวานเอ่ยถามคนในโทรศัพท์ ใบหน้าของเธอยังเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็ปรับน้ำเสียงให้ฟังดูปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนี้ผมมีนัดกินข้าวกับลูกค้าน่ะ น่าจะกลับดึกเลย คุณมีอะไรคุยกับผมก็คุยตอนนี้ได้เลยนะ เบลอยากคุยกับคุณต่อหน้ามากกว่าค่ะ คุณไม่ไปกินข้าวกับลูกค้าได้ไหมคะ กลับมาอยู่กับเบลได้ไหม หญิงสาวบอกน้ำตาคลอ กลั้นเสียงสั่นเครือเอาไว้ เขาเป็นลูกค้าคนสำคัญ ผมคงจะทำแบบนั้นไม่ได้หรอก งั้นเอาไว้คุยกันวันอื่นนะเบล แค่นี้ก่อนผมต้องพาลูกค้าไปที่ร้านแล้ว ไม่รอให้บลูเบลได้พูดอะไร ปลายสายก็กดวางไปในทันที ทิ้งให้หญิงสาวได้แต่ก้มหน้านั่งลงร้องไห้กับตัวเอง ตากลมบวมเป่งจากการร้องไห้ บลูเบลรอชายคนรักจนถึงตอนดึก จะห้าทุ่มแล้วแต่เขาก็ยังไม่กลับมาสักที ทำเอาในใจของเธอเป็นกังวลกลัวว่าเขาจะเป็นอะไร แต่ไม่นานก็ใจชื้นขึ้น เมื่อมาวินเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับกลิ่นแอลกอฮอล์และความเมา เบล คุณยังไม่กลับอีกเหรอ น้ำเสียงยานค้างเอ่ยถามพลางเดินโซเซเข้ามา ทำให้บลูเบลรีบเข้าไปช่วยพยุงในทันที เบลรอคุณค่ะ นี่ทำไมคุณดื่มเยอะแบบนี้คะ ก็ลูกค้าน่ะสิ ชวนผมดื่มตลอด ผมจะปฏิเสธก็ทำไม่ได้ คุณตามใจลูกค้าจังเลยนะคะ เสียงหวานพูดปนน้อยใจ แต่ว่าอีกคนก็คงไม่ได้ใส่ใจว่าเธอรู้สึกยังไง เพราะตอนนี้เขากำลังมีอาการอยากจะอาเจียน เบลครับ ช่วยพาผมไปที่ห้องน้ำที ผมรู้สึกว่ามันจะออกมาแล้ว มาวินบอกกับคนรักและรีบปิดปากไว้กลั้นของเสียที่จะออกมา บลูเบลจึงรีบพยุงเขาไปตามที่เขาขอทันที มาวินอาเจียนเอาอาหารที่เพิ่งกินไปออกมาจนหมด มือเล็กลูบหลังให้เขาเบาๆ บลูเบลยืนอยู่ข้างหลังมองชายหนุ่มน้ำตาคลอ เธอคลี่ยิ้มจางๆบนใบหน้า ถ้าหากวันหนึ่งเธอไม่ได้อยู่กับเขา ก็อยากจะให้มีคนมาดูแลเขาแทนเธอ ทั้งๆที่เธอกำลังเจ็บป่วยและต้องการผม แต่ผมกลับละเลยเธอและไม่ได้ใส่ใจในความรู้สึกของเธอเลย หนำซ้ำผมก็ยังเป็นภาระให้เธอต้องดูแลอีก เรื่องวันนั้นผมเสียใจจริงๆ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาวินและบลูเบลประคองความรักและความสัมพันธ์ของพวกเขาจนเดินทางมาถึงปีที่สี่ และวันนี้ก็เป็นวันครบรอบที่ทั้งสองคนได้คบกันในฐานะคนรัก บลูเบลอยู่ในชุดเดรสกระโปรงรัดรูป และนั่งรอคนรักอยู่ในร้านอาหาร วันนี้เธอแต่งหน้าสวยเป็นพิเศษเพราะมันเป็นวันสำคัญ หญิงสาวมองไปรอบๆร้านด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ไม่คิดว่าคนรักของเธอจะรู้จักร้านที่บรรยากาศดีและโรแมนติกแบบนี้ด้วย คุณผู้หญิงจะสั่งอาหารเลยหรือเปล่าครับ พนักงานเสิร์ฟของร้านเดินเข้ามารับออเดอร์ตามหน้าที่ เออ รอสักครู่นะคะ คนที่จะมาทานข้าวด้วยกันยังมาไม่ถึงเลยค่ะ เธอว่า ได้ครับ หากคุณผู้หญิงจะสั่งอาหารก็สามารถเรียกได้เลยนะครับ ชายพนักงานเสิร์ฟบอกด้วยรอยยิ้มก่อนจะโค้งให้ลูกค้าเล็กน้อยแล้วเดินจากไป บลูเบลหยิบโทรศัพท์กดโทรหาคนรักเพื่อที่จะบอกเขาว่าเธอมาถึงแล้วและให้เขารีบมา แต่ว่าปลายสายกลับไม่สามารถติดต่อได้ ทำเอาหญิงสาวหวั่นใจอยู่เหมือนกัน แต่เธอก็เชื่อมั่นว่ามาวินคงไม่ผิดนัดสำคัญกับเธอ ตอนนี้เขาอาจจะกำลังขับรถและอีกไม่นานก็คงจะมาถึง จนเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็ม บลูเบลยังคงนั่งรอแฟนหนุ่มอยู่ที่โต๊ะตัวเดิม แต่ว่าใบหน้าที่ยิ้มอย่างมีความสุขก่อนหน้านี้ ได้เปลี่ยนเป็นใบหน้าที่เศร้าลง เธอรอและหวังว่าเขาจะมา แต่ว่าตอนนี้กลับไม่มีวี่แววของมาวินเลย ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง คือว่าเราเห็นคุณนั่งอยู่นานแล้ว ไม่ทราบว่าอยากจะสั่งอาหารเลยไหมครับ คนเป็นพนักงานเอ่ยถามอย่างเกรงๆ รู้ดีว่าพูดแบบนี้อาจจะทำให้ลูกค้าไม่พอใจได้ แต่ถ้ายังให้ลูกค้านั่งเฉยๆอยู่ต่อไป เขาก็คงต้องโดนเจ้านายด่าเหมือนกัน ขอโทษนะคะ ฉันคงไม่สั่งแล้วล่ะค่ะ คนที่เขานัดฉันไว้คงจะไม่มาแล้ว บลูเบลตอบน้ำเสียงสั่นเครือ เธอพยายามกลั้นน้ำตาที่เอ่อคลอเอาไว้ไม่ให้ไหลออกมาให้คนอื่นได้เห็น ทำเอาพนักงานที่ยืนอยู่ตรงหน้ารู้สึกสงสาร ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาใช้บริการนะครับ ชายพนักงานเสิร์ฟบอกแค่นั้นแล้วรีบเดินออกมาทันทีเพราะไม่กล้าจะพูดอะไรมาก ทั้งๆที่เจ้านายบอกให้มาไล่ลูกค้าที่คิดจะมานั่งเฉยๆ แต่ว่าเมื่อเห็นสีหน้าและท่าทางของบลูเบล เขาก็ไม่กล้าที่จะทำ บลูเบลลุกขึ้นยืนและเดินเหม่อออกมาที่หน้าร้าน ถ้าเขามาช้าเพียงไม่กี่นาทีเธอคงจะพออภัยให้เขาได้ แต่นี่เขาให้เธอนั่งรอเก้อถึงหนึ่งชั่วโมง แถมยังถูกพนักงานที่ร้านพูดแกมไล่ เขาทำแบบนี้กับเธอได้ยังไงกัน ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันสำคัญ แต่เขากลับทำให้เธอเสียใจ เบล เสียงของคนที่เพิ่งมาถึงตะโกนเอ่ยเรียกเธอ ทำให้หญิงสาวชะงักเท้าลง บลูเบลหันไปมองหน้าคนที่กำลังเดินเข้ามาหาเธอ พลางน้ำตาก็ไหลออกมา คุณไปอยู่ที่ไหนมาคะ ทำไมเพิ่งมาเอาป่านนี้ เธอเอ่ยถามน้ำเสียงน้อยใจ คือผมขอโทษนะ พอดีมันมีงานเร่งเข้ามาและผมต้องรีบจัดการ ผมจะโทรมาบอกคุณแล้วแต่ว่ามือถือผมแบตหมด พอผมจัดการงานเสร็จผมก็รีบมาหาคุณเลยนะ ชายหนุ่มว่าอย่างรู้สึกผิด <laughs> งาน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  งานอีกแล้วเหรอคะ ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันสำคัญของเรา แต่คุณก็ยังให้ความสำคัญกับงานมากกว่าเบล คุณรู้ตัวหรือเปล่าวิน ว่าตั้งแต่ที่คุณได้เลื่อนตำแหน่ง คุณก็เอาแต่ทำงานจนละเลยเบล ละเลยความรู้สึกของเบล เบลเบื่อ เบลเบื่อที่คุณเป็นแบบนี้ค่ะ หญิงสาวระเบิดอารมณ์ออกมาเสียงดัง ระบายความรู้สึกที่อัดอั้นในใจให้มาวินได้รู้ หกเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะละเลยเธอหรือให้เธอรู้สึกน้อยใจยังไง แต่เธอก็พยายามจะไม่ใส่ใจและปล่อยให้มันผ่านเลยไป แต่วันนี้เธอคงทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เธออยากได้มาวินคนเดิมของเธอ ไม่ใช่มาวินคนที่ทำเหมือนเธอเป็นเพียงธาตุอากาศและไม่มีความสำคัญ ใจเย็นๆสิเบล ผมรู้ว่าเรื่องวันนี้ผมผิด แต่ผมก็ขอโทษคุณแล้วไง ขอโทษ ขอโทษแล้วมันทำให้ความรู้สึกของเบลมันดีขึ้นไหมคะ คุณเอาแต่พูดว่าขอโทษ ขอโทษ แต่คุณก็ยังเห็นงานสำคัญกว่าเบลอยู่ดี วันเกิดของคุณ เบลตั้งใจจะทำอาหารมานั่งกินกับคุณ แต่คุณก็ทำงานจนลืมวันเกิดตัวเองแล้วปล่อยให้เบลรอเก้อ เรานัดกันไปเที่ยว แต่คุณก็ลืมนัดเบลและเลือกงานมากกว่าเบล เบลมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณ แต่คุณก็ไม่ได้อยากจะสนใจฟังเบลเลย และเลือกไปกับลูกค้า และวันนี้วันครบรอบของเรา คุณก็มาช้า และปล่อยให้เบลนั่งรอจนพนักงานต้องเดินเข้ามาไล่ เบลว่าถ้าคุณเห็นงานสำคัญมากขนาดนี้ คุณก็เลือกใช้ชีวิตอยู่กับงานเถอะค่ะ อย่ามาคบกับเบลเลย บลูเบลว่า น้ำตาของเธอไหลออกมาเป็นสายด้วยความเจ็บปวด เบล คุณอย่างงี่เง่าได้ไหม คุณจะมาพูดแบบนี้ทำไม ที่ผมทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อคุณทั้งนั้น ที่ผมอยากทำงานเยอะๆ ก็เพื่อที่จะได้เลี้ยงดูคุณได้นะ มาวินพยายามอธิบาย แต่ว่าคำพูดที่เขาพูดมาด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองเพราะคำพูดของคนรัก ทำให้บลูเบลที่ได้ฟังยิ่งเสียใจกว่าเดิม แต่เบลไม่ต้องการและไม่เคยต้องการ เราเลิกกันเถอะค่ะ บลูเบลบอกเพียงเท่านั้นและรีบวิ่งออกมาทันที มาวินได้แต่มองตามคนรักอย่างหัวเสีย เขาอยากจะวิ่งตามคนรักไปเหมือนกัน แต่เขาคิดว่าตอนนี้บลูเบลกำลังโมโห หากพูดอะไรไปเธอก็คงไม่รับฟัง คงต้องรอให้เธออารมณ์เย็นลงแล้วค่อยหันหน้ามาคุยกันอีกที บลูเบลขับรถออกมาจากร้านทั้งน้ำตา ทันทีที่อยู่คนเดียวเธอก็ปล่อยโฮออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ทำไมวันสำคัญแบบนี้เขาต้องมาทำให้เธอเสียใจ ทำไมวันที่ควรจะเป็นวันที่มีความสุขกลับต้องมากลายเป็นวันที่มีน้ำตา ทำไมกัน บลูเบลสะอื้นและร้องครางออกมา เมื่อจู่ๆเธอรู้สึกเจ็บแน่นที่หน้าอก ไม่รู้ว่าเพราะวิ่งหนีมาวินมาหรือเพราะเธอร้องไห้หนักเกินไป จึงทำให้มีอาการแบบนี้ ใบหน้าสวยนิ่วหน้าด้วยความเจ็บ มือข้างหนึ่งกุมที่หน้าอกข้างซ้ายของตัวเอง ภาวนาว่าอย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับเธอในตอนนี้เลย อืม เจ็บ เหมือนว่าคำภาวนาของเธอจะไม่ได้ผล ความเจ็บปวดที่มีมันไม่ได้ทุเลาลงไปเลยแถมยังเพิ่มมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะเธอไม่ได้กินข้าวเลยไม่ได้กินยาในตอนเย็น บลูเบลหายใจหอบถี่ ดวงตาของเธอพร่ามัวไปด้วยน้ำตา เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียสมรรถภาพในการควบคุมรถ ก่อนที่ภาพสุดท้ายที่เธอเห็น และสัมผัสสุดท้ายที่เธอรู้สึก คือรถของเธอกำลังพุ่งเข้าข้างทาง หนึ่งปีผ่านไป ช่อดอก Iris ถูกวางไว้ที่หน้ารูปของหญิงสาวที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ทุกๆวันหลังเลิกงาน มาวินก็มักจะมาหาคนรักของเขาที่นี่เสมอ พร้อมกับช่อดอกไม้ในมือที่สื่อถึงความต้องการหวนคืนในรัก การจากไปอย่างไม่มีวันกลับมาของบลูเบล ทำให้เขาไม่อยากจะยอมรับมัน เรื่องราวในวันนั้นและเรื่องราวที่ผ่านมา ทำให้เขาไม่อยากจะให้อภัยตัวเอง เขาอยากให้เรื่องร้ายๆเหล่านั้นเป็นเพียงความฝันที่ตื่นมามันก็จางหายไป เขาอยากจะหวนกลับไปในวันที่เขาและบลูเบลยังรักกันดี แต่ก็รู้ว่ามันเป็นความหวังที่ไม่มีทางเป็นจริง หากย้อนเวลากลับไปได้ ผมอยากจะทำให้มันดีกว่านี้ และอยากให้เธออยู่ตรงนี้กับผมเหมือนเคย